ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมะต๋อย Family นะคะ
งามอยู่บ่
วันนี้แม่ผู้ใหญ่นะคะ เหมือนสาวซ้ำน้อยเลย
โอ้ย คิดว่าเป็นผู้สาวซ้ำน้อยมาจะสายแล้วนี่น่ะ
วันนี้ใส่กระโปรงสั้นนะคะ กระโปรงไม่สั้นมากนะคะ เท่าเข่าเนาะ
สวย
สวยมากเลยนะคะ
แม่ผู้ใหญ่สวยมากเลย
มีค่ะแม่
แม่ใหญ่ วันนี้คิดยังไงแม่ใหญ่แต่งตัวแบบนี้
โอ้ มันร้อนมากค่ะวันนี้
อ๋อ
หน้าบ้าน
ร้อนจริงๆนะ เพราะว่าไปสั่งข้าวกล่องมาแล้ว 50 กล่อง วันนี้จะเป็นผัดนะคะ ข้าวผัดรวมวันนี้
ข้าวผัดรวม โอ้
เตางอยค่ะแม่ ถึงได้ชุดสวยมานี้ได้ฮอตชงอยู่ละ
เอามาเลย เอามาเลย
เอามาแล้วรอพอเป่ามา
เออ จ้ะ
แล้วก็มีน้ำด้วยนะแม่
น้ำอะไรแม่
เกล็ดหิมะ
อันนี้ละย่านี่
เอาซื้อเลยกินเลยเราตรงนี้
เกล็ดหิมะ
เอามาแม่
โอ้ วันนี้สวยแถมใจดีอีกนะคะ วันนี้ข้าวกล่องข้าวผัดรวมมิตรนะคะ 50 กล่อง แล้วก็น้ำเกล็ดหิมะ
ไม่ปิ้งอีกแล้ว
คุณพญาทองจำปา วันคล้ายวันเกิดค่ะ
วันเกิดคุณพญาทองจำปา
เรื่องจะบาทค่ะแม่
30 บาท
ทองจำปานะคะ
แม่ไม่ปิ้งอีกนะ
เลี้ยงตอนเย็นหมดเลยตอนนี้เลย
ตอนเย็นพ่อยังไม่มาค่ะ ตอนนี้คุณพ่อไปดูคนตัดหญ้าอยู่
รอท่านเปา
ตัดหญ้าที่ไหน
ตัดหญ้าอยู่หน้านี่ไง ลานบ้านไร่ภูหลวงนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ ตัดหญ้าอยู่ร้านบ้านไร่ภูหลวง อันหญ้าที่ปลูกไว้แล้วบอก
ไม่ค่ะ หญ้าจะเตรียมปลูกไผ่ไงคะ ตามที่ก่อนแม่
เออ เดี๋ยวจะไปช่วย
วันไหนนะ วันไหนเราจะปลูกไผ่นะ วันไหนนะ
ปลูกไผ่คนละกอสองกอ
สองกอนะคะ โอ้ เราจะได้
ก็ได้กางเกงตัวแล้วสวย
เออ
บ่ได้ยาก
ได้มีสองมือก็ไปปลูกเพื่อข่อย
ถ้าปลูกสองกอก็จะได้สองตัวบ่แม่ผู้ใหญ่
แล้วพี่เสือล่ะ พี่เสือก็ให้กระโปรงตัวหนึ่งเหรอ
พี่เสือก็เอาแบบของพี่เสือ
อ๋อ
ให้แม่ต๋อมใส่ด้วย ให้ยายละใส่ด้วย แม่ดา
เราต้องนัดกันใส่เนาะ
ใส่ทุกคนเลย
แล้วก็เราก็มาโพสต์บอก โอ้ยแต่สีงาม
แม่ไปมุมแม่ดาหน่อย หนูจะถ่ายรูป
อ้าว สวยแล้วบอก
หนูจะเอาไปขอเป็นหน้าปกนะ หนึ่ง สอง เก๊ก
ไม่ได้เลย ของค่อยมันดีดเมื่อกี้นะคะ
โอเค
ยิ่งกว่าดาราเลยนั่นเนี่ย สวยมากเลย
ขอบคุณแม่ใหญ่นะคะ วันนี้แม่ผู้ใหญ่สวยมาก มาในรูปแบบใหม่นะคะ วันนี้มาเหมาลูกชิ้นยายโจ้ด้วยเนาะ แล้วก็ไปปลูกไผ่นะคะ แม่ใหญ่ก็จะให้ผ้าถุงนะคะ ให้กางเกงนะคะ คนละตัวเนาะ ท่านใดสนใจก็มาเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปปลูก